มองไปก็มีฝน
โปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว
เฮ้ยมัน soft อ่ะสมมติว่าลอง chest นิดนึง มองไปก็มีแต่เหมือนเราประดิษฐ์คำให้มันหล่อไม่ได้บอกให้หล่อมองไปสมมติ
อ๋อ มองไปมองไป
เอ้ย แรงไป
มองไป
มองไป
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย
มองไปมีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มี
ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว
มันต้องมีความเป็นแมนออกมาบ้างบางที
ครับ
มองไปก็มีแต่ฝนมันนิ่ม
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ชนะนะ
มองไป ครับ
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวคู่แข่งขันเอาไปนะ
ครับ
เขาก็จะมีครูเขาบอก
ก็ทั้ง ครับ
มีใครมาเต้นกับเราไหมไม่มีเราสองคน battle เลยใช่ไหม
คือถังไม่รู้เหมือนกันครับวันนี้
อ๋อโอเค I see
ครับ
เพราะว่าวันพฤหัสเราต้องโชว์แล้วนะ
โอ้โห
ชิวๆมากๆเลยครูไม่ขอ
ครับ
ชิว
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยไปในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
ในหัวใจ โอเค คุมเสียงให้ได้ด้วยครั้งแรกหล่อมากแต่ว่าพอเราพยายามที่จะเปลี่ยนดีไซน์อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วเริ่มเกิดความไม่มั่นใจแล้วขอชิลมากกว่านี้แล้วก็
ครับ ครับ
ท้องฟ้าท้องฟ้าที่มองท้องฟ้ามองไป
มองไปท้องฟ้า
ท้องฟ้า ใช่ท้องฟ้ามองไป
มองไป มองไปท้องฟ้า
คือ ฟังเพลงกี่รอบ
ครับ
ฟังเพลงกี่รอบ
อ๋อฟังเยอะมากเลยครับ
เยอะมากอ่ะไม่ได้คือไม่ได้นับเลยใช่ไหม
ครับ ฟังตลอดเลย คือในนั้นมันมีหลายเพลงเดี๋ยวทางก็ฟังอยู่สองเพลงครับฟังเพลงทีมกับเพลงเนี้ยครับ
เอ๊ะคุณก็ว่า ทำไมเราลบเพลงของ เราไปไหนวะ มองไปคุณก็อยาก
มองไปมองไป
มองไปอย่าให้แบบพอเราตั้งใจจะเปลี่ยนดีไซน์ปุ๊บแล้วเราร้องเพี้ยน ไม่ได้นะมองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจ
ครับ
นิดๆใช่แต่
ในหัวใจ
เอาแบบเสียงคุณกวนมังพี่ป๊อตหรือใครเงี้ยนึกออกป่ะเวลาเขาร้องแต่มันเพราะค่ะมันเป็นเสียงที่แบบเสียงจริงกับเสียงพูดเขาเหมือนกันเลยลักษณะ
ครับ
แต่กูก็ไม่ได้ให้ร้องเพลงแล้วมันเหมือนเสียงพูดนะนึกออกป่ะคือยังได้ยินเนื้อเสียงของถังอยู่ความมีเสน่ห์ของถังอ่ะเสียงถังพูดอ่ะมันเป็นเชฟ
ครับ ครับ ครับ
มันฟังแล้วดูแมนเฮ้ยคนนี้โอเคแบบเสียงจริงแต่เวลาไปร้องเพลงไม่ต้องไปประดิษฐ์เอาเสียงของเราอ่ะที่มีเสน่ห์ของเราอ่ะ
ครับ ครับ
ออกมาเลยเพียงแต่ว่าเราเอาเสียงของเราที่มีเสน่ห์เนี่ยไปใช้กับในเพลง ทำให้เพลงอันเนี้ยน่าสนใจ คือถ้าร้องเพลงเพราะคนเข้ามาในนี้ก็ร้องเพลงเพราะกับทุกคนแต่สิ่งที่เขาหาสไตล์นะลูก
ครับ
ใช่ป่ะเขาหาสไตล์ในการร้องแล้วก็มาช่วยกันไง
ครับ ครับ
มันได้อยู่แล้วแหละเหมือนการทำงานจริงๆ
ลองถามก็งงๆอยู่นะแบบเอ๊ะ
ว่าจะเอาเสียงยังไงใช่ป่ะครูก็มอง
ใช่ครับคือมันไม่ได้ดันนะครับแค่แบบกลัวมันร้องดังไปกลัวมันร้องค่อยไปเดี๋ยว <laughs> คือใช่
มองเนี่ยมองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย
แล้วอย่างทำแบบเป็นคนที่ติดนิสัยครับถ้าแบบลำโพงแบบ
อารมณ์เพลงไงคือคน
sound มันดังขังแค่ไหนขังก็จะร้องให้มันแบบเข้ากับ sound เงี้ย แบบอยากเล่นดนตรีอย่างเงี้ยแบบใช่ครับถ้าจะร้องแต่คุม sound ครับใช่
เข้าใจ เป็นนักดนตรีไง ก็มันถูกก็สิเพราะคุณต้องการ balance ไง
ใช่ครับใช่
ต้องการความ balance แต่ว่าอันเนี้ยอย่าไปกังวลมากครูคนนั้นก็บอกงั้นครูคนนั้นก็บอกอย่างนี้
ครับ
เอามาทุกคนเอามาปรับใช้แล้วเราคิดว่าอันไหนเหมาะสมกับเราแล้วเราก็เลือกมาไม่ใช่อู้อันนู้นบอกนี้พอมารวมตัวอุ้ยยำกันสเละเน่าไปเลยไม่ใช่
อ๋อ ครับ
คือแบบว่าเราต้องเป็นคนที่เลือกว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วมันเหมาะสมกับเราครูก็ช่วยดู
โอเค ครับ
แล้วถึงเวลาวันจริงๆแล้วอย่าขึ้นไปสับสนบนเวทีก็ร้องอย่างที่เป็นเราอ่ะ
ได้ครับ
เนี่ยเอาลองดู
ครับ
แหมเราช่วยกันขนาดนี้ จะมาสับสนงงงวยอะไรล่ะวันนี้
ไม่ได้งงครับ
เมื่อวานคุณสุดท้ายวันนี้ช็อตไปเลย
ครับ
เวลา
ไป
คุณเล่นเบสอ่ะเพลงมันขึ้นมา ลองทำอย่างที่
ไปแล้ว
ครูเขาบอกลองทำอย่างที่ครูโม่สอนขึ้นมาคืออะไร
โอเคนั่ง
อ่ะโอเคคุณอยู่ตรงนั้นเลยสบายๆอารมณ์ของคุณคุณไม่ต้องมองเนื้อเพลงนี่ถัง
อ้าว ได้ครับ
เพราะว่าตัวถังจำเนื้อเพลงได้แล้วนี่
ได้แล้วครับ
พอเห็นครูไปมองก็มองมั่งเดี๋ยวก่อนนะ อ้าวหูยท่านผู้ชม หลายพันหลายหมื่น เต็มที่ส่งไปเต็มที่
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
อยากจะอยู่กับเธอนานๆแต่ก็คงต้องลาเพื่อใจได้ไว้วัน
แต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม
ปล่อยตัวฉันไป
ของทางร้องใช่ไหมครับลืม
เดี๋ยวก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก
แต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้ อยู่ใกล้ๆเธอ
คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ
ร้องสูง สูง
คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
โอเค คุณก็ขอนิดนึงแล้วกัน ความจริงอยากร้องเพราะ
แค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนต้องเข้าแข่ง